เช้าแล้วนะครับ แต่งตัวเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวโรงแรมเขามีอาหารเช้าเลี้ยงด้วยนะ เดี๋ยวเราลงไปกินอาหารเช้ากัน เดี๋ยวเราดูออกไป ดูก่อนว่าสว่างแค่ไหนนะ โอ้ โอ้สว่างแล้ววิวนอกโรงแรมก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ตึกเราโดน อยู่ในซอกตึกนะ เดี๋ยวเราไปกินอาหารเช้ากันดีกว่าครับนะครับ นี่คืออาหารเช้าครับ มีไส้กรอก มีปลาซาบะ แล้วก็มีไข่กับหมูกรอบมั้งแล้วก็ขนมปัง แล้วก็ไข่กับข้าวโพด นมแก้วหนึ่ง ประมาณนี้ เดี๋ยวรีบกินแล้วเดี๋ยวรีบไป ขึ้นรถไฟชินคันเซ็นดีกว่าครับ นี่คือโรงแรมของเราที่นอนเมื่อคืนนี้ครับ รถไฟใกล้จะมาแล้ว ตอนนี้อยู่ที่สถานีเกียวโตแล้วนะครับกำลังรอชินคันเซ็น ตอนมาตอนประมาณ 8:30อยู่นะเรานั่งไปชินโอซาก้าสถานีเดียว นั่งประมาณ 13 นาทีก็ถึงแล้ว
今日も新幹線をご利用くださいましてありがとうございます。この列車はひかり535号広島行きです。
โอซาก้าแล้วครับโอซาก้าแล้วครับ โอซาก้า โอซาก้า กลายเป็นเมืองขึ้นมาทันที จากเมื่อกี้ยังเป็นเมืองเก่าๆอยู่เลย สถานีชินโอซาก้า คนคึกคัก จะเยอะไปไหนเนี่ย ตอนนี้มาอยู่ที่สถานีชินโอซาก้านะครับ เอากระเป๋าเดินทางกับสัมภาระต่างๆฝากตู้ล็อกเกอร์ไปแล้ว ตัวเบาแล้ว เดี๋ยวเรา ไปเที่ยวในเมืองโอซาก้ากันดีกว่าครับ ยังไม่รู้เลยว่าจะไปไหนบ้างเนี่ย ตั้งใจจะมากินร้านอาหารที่ตั้งใจนะ แต่ตอนนี้โคตรอิ่มเลย ก็เลยยังไม่รู้เลยว่าจะไปไหนนะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ตอนนี้เราเดินไป subway มิโดสุจิไลน์นะครับ ไปร้านมิโฮซุยครับ เจ้าดัง ไปถึงน่าจะประมาณ 9:50 แต่ร้านเปิด 10:30 ต้องไปรอคิวซะหน่อย คนเยอะน่าจะคิวยาว ตอนนี้เราอยู่ในนัมบะ station นะครับ ก็เราจะไปออกทางออก2ครับ ทางออกที่2อ่ะออกไปทางออกที่2ออกไปทางไหนแล้วเนี่ย งงแล้ว ย่านนัมบะนะครับ ตอนนี้ เรากำลังจะเดินไปร้านชิโตเซอุด้งมั้งนะ ไปเดี๋ยวเดินไปกันดีกว่าจริงๆวันนี้ตั้งใจจะมากิน อาหารที่โอซาก้าเนี่ยประมาณ10 ร้านนะครับแต่ดูทรงแล้ว ได้5 ร้านนี่ก็ถือว่าเก่งแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าอิ่มนะเวลาหมด เดินหาร้านไม่เจอเนี่ยนะไม่รู้อยู่ตรงไหน ไอ้ร้านแรกเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนว่าจะเจอไหมนะ ยังงงๆอยู่ เดี๋ยวขอเดินหาแป๊บนึง นี่เดินตามกูไม่ได้ไปกูไม่มันจะบอกหมดเลยว่าเราต้องเลี้ยวไปทางไหนนะฮะนี่เราต้องเลี้ยว ซ้ายละ ตรงไป เดี๋ยวก็ถึงนะฮะมาถึงก็มีคนเข้าคิวรอเลยนะ ไปเดี๋ยวเราไปเข้าคิวดีกว่าร้านนี้คุซุยคิโตเซอุด้งคนอย่างเยอะเลยนะ นี่นะ นี่ เราโชคดีมาเร็วคิวไม่ยาวเท่าไหร่ยืน รอแล้วเนี่ยเห็นไหมโอ้โหตอนนี้เรามาลุ้นดีกว่าครับว่าเราจะได้กินล็อตแรกหรือเปล่าครับ ที่นั่งจะมีได้นั่งได้กี่คน ตอนนี้ยืนอยู่ข้างๆร้านก็หนาวมากเลยครับ มือนี่เย็นหมดเลย แต่ก็ได้กลิ่นหอมๆจากนิคุซุยนะ ร้านเปิดแล้วครับเข้าไปกินกันเลยดีกว่า จะได้กินไหมเนาะ ชิโตเซอุด้งโซบะ เข้าไปก็จะเป็นตู้กดนะครับโดยมีเมนูให้เลือกอยู่ประมาณ5อย่างแต่จริงๆก็มีแค่3อย่างแหละ ที่อันที่ 4 5เป็นข้าว กับไข่ วันนี้เราจะกินตัวกลางครับคือ นิคุซุยเปล่าๆไม่ใส่เส้นนิคุซุย Made of Origin ร้านต้นตำรับ อิ่มแล้วครับ อร่อยมากเลยครับนิคุซุย น้ำซุปใสๆแล้วก็เนื้อนุ่มๆครับกับไข่ ที่พิถีพิถันมากครับ คุ้มค่ากับการที่มายืนรอนะใครแวะมาแถวนี้นัมบะเนี่ยก็ลองแวะมาดูครับ search ร้านว่าชิโตเซอุด้งโอเคเดี๋ยวเราไปต่อร้านอื่นต่อครับยังไม่รู้เลยจะไปร้านไหนเนี่ยยังงงๆอยู่ เดินงงๆครับ หลงมาแถวไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวก็รู้ว่าอยู่แถวไหน คนเยอะเลยนะข้างหน้าเนี่ยนักท่องเที่ยวทุกคน ต้องตรงมาที่นี่ครับจุดแลนด์มาร์คของโอซาก้าทุกคนเลยต้องมาที่นี่ดูดีก็ต้องมาด้วยฮะ ถึงน้องปูแล้วน้องปู โอ้คน เยอะไปไหนเนี่ย คนจะเยอะไปไหนนะ ไปเดี๋ยวเราไปถ่ายกับป้ายกุริโกะแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเราไปที่อื่นต่อดีกว่าครับเราต้องหาของกินต่อครับนะภารกิจการกินของเรายังไม่จบแค่นี้ ถ้าประจำคือต้องชูมือเหมือนป้ายกุริโกะนะครับ เป็นป้ายกุริโกะไหม กุริโกะป๊อกกี้ มาหาอีกแล้วนะจ๊ะ นี่อะไรกันเนี่ย คนเยอะเยอะ มาถึงป้ายกุริโกะป๊อกกี้แล้วครับเย้ไม่มีใครถ่ายให้ถ่ายคนเดียวนะ ไม่กล้าถอดหน้ากากตรงนี้ คนเยอะกลัวโควิด ไปเดี๋ยวเราไปหามุมที่คนสงบกว่านี้เลยดีกว่าครับ นี่มาถ่ายตรงนี้ดีกว่าไม่ค่อยมีคนไม่รู้จะไปยืนทำไมสะพานนะ คนเยอะ มีเรือมาด้วยนะ ผ่านป้ายคุณลุงกุริโกะ ป๊อกกี้ แม่นั่งเรือนี้มันสบายจริงๆนะ ไม่ต้องมาเบียดคน นะไม่มีคนเลยตรงนี้ ว่างเปล่า มาอีกแล้ว มันทำไมก็ไม่รู้ เพิ่งนึกขึ้นได้ครับว่าแถวนี้มีร้านอิชิรันราเมง No Pork สาขาเดียวในญี่ปุ่นครับ เดี๋ยวว่าจะ ไปจัดซะหน่อยแต่ตอนนี้ยังอิ่มมิโคซุยอยู่เลยครับ จะกินดีไหมเนี่ย อิ่มอะ ไปเดี๋ยวไปดูก่อนแล้วกันถ้าคนเยอะก็ไม่กินถ้าคนไม่มีคิวก็เดี๋ยวไปลองดูครับ นะ อิชิรัน No Pork ไม่มีหมูแล้วมีอะไรอะมีแต่เส้นนะป้ายกูริโกะอยู่ตรงนี้นะครับเดินมานิดเดียว ก็จะเจอเลย อิชิรัน No Pork No Pork อิชิรันราเมง สาขาเดียวในญี่ปุ่นนะครับที่ไม่มีหมู ไปดูดีกว่าว่าคนจะคิวยาวไหมนะคิวยาว ไม่กินดีกว่ากินที่อื่นดีกว่าอิชิรันราเมงที่ไม่มีหมู เราดูดีจะกินอะไรอ่ะมันไม่มีหมูอ่ะมาอยู่แถวสถานีเทระดะโชนะครับ เรากำลังจะเดินไปหาร้านอิกายากิกัน คนอื่นเขากินทาโกยากิแต่เราไม่กินเราจะกินอิกายากินะอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวต้องเดินไปดูนะใกล้ๆแล้วล่ะเดี๋ยวก็ถึง หนาวมากเลยตอนนี้ถึงแล้วร้านอิกายากิ แผ่นละ350 เยน ดูเนื้อหน้าตาเป็นไง เมื่อกี้ เรามากินอิกะยากิกันดีกว่า หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะอิกะยากิเป็นแผ่นๆมีไข่มีแป้งแล้วก็มีปลาหมึก นะฮะปลาหมึกน้องปลาหมึกนะ มากินกับโค้กใน Family Mart ครับ อร่อยครับ หมดแล้วจ้าอิกะยากิมา เดี๋ยวรีบเอาไปทิ้งแล้วเดี๋ยวเราไปที่อื่นต่อครับไปครับไปกันต่อครับยัง อิ่มไม่สุดครับเดี๋ยวไปอยู่ที่โรงพยาบาลเองครับมาไปกินเรื่อยๆเดี๋ยวเราไปสถานีเพื่อขึ้นรถไฟกลับไปเทนโนจิครับคาเฟ่น้องหมาเหรอ น้องหมานั่งกันเต็มไปหมดเลยมองเห็นไหมไม่รู้ คิดถึงน้องๆที่บ้านไฟมาแล้ว ตอนนี้เรามาอยู่แถวๆสถานีชินอิมามิยะนะครับ กำลังจะเดินไปร้านอีกร้านหนึ่งครับเป็นร้านดัง ร้านดังวัยมัน เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ามันจะมันแค่ไหนเดินมาเรื่อยๆฮะจะเห็นสถานีนี้ฮะแสดงว่าใกล้ถึงแล้วครับ เห็นไหมสถานีที่อยู่ข้างหลังไกลๆนู่นนะ เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาข้างหน้าก็ถึงแล้วครับโอซาก้าขึ้นชื่อเรื่องเครื่องในย่างครับ ย่างบนกระทะร้อนๆเนี่ย เรากำลังที่จะไปกินร้านที่ มีชื่อเสียงคนมากินเยอะเลยเดี๋ยวไปดูดิว่าคนคิวยาวแค่ไหน ไม่รู้จะได้กินไหมนะที่ร้าน ยามากิ ยามากิลุงไข่ชื่อยามากิไปดูกันว่า จะได้กินไหมนะปกติกินตับไม่เป็นด้วยนะเนี่ย ไปหาเรื่องไงอยากลองดู เนี่ยเดี๋ยวถึงแล้วฮะอันนี้แหละถึงแล้ว ร้านยามากิได้กลิ่นมาแต่ไกลใช่ โอ้คนบาเลยค่ะ ร้านยอดนิยม มีร้านมาเปิดแข่งใกล้ๆแต่ก็สู้ ความหนาแน่นของร้านนี้ไม่ได้โอ้โห ตายตายแล้ว ตายแล้วตายแล้ว คนอย่างเยอะ โอ้ ลุงได้มาเห็นหน้าลุงตัวเป็นๆแล้วดีใจแล้ว แต่ปัญหาคือเราจะได้กินไหมเนี่ย คิวอย่างยาว ยาวไปนู่น โอ้ยอดกินแน่เลย ถ้าลองคิวยาวขนาดนี้อดใจดีกว่าครับคิวแถวไม่ขยับเลยครับ คนเขาก็กินกันไม่สนใจว่าข้างหลังรอนานมั้ง เราถ่ายลุงแล้วเป็นที่ระลึกก็เดี๋ยวครั้งหน้ามาใหม่ ค่อยว่ากัน
うまそう。めんどくさいから5万円で。
ไม่กินดีกว่าครับคิวยาวมากเลยครับเดี๋ยวเราไปหาร้านอื่นกินดีกว่า ยังมีอีกหลายร้านนะโฮโมเนี่ย ลุงเขาขายดีแล้ว เราไปกินร้านอื่นดีกว่าไม่มีวาสนากินฮอร์โมนคุณตานะครับ เดี๋ยวเราไปกินทาโกยากิคุณยายแทนอยู่ใกล้ๆแถวนี้เองเดินไปประมาณ100 กว่าเมตรนะเฮ้ย อดกินเลยฮอร์โมนคุณตาเนี่ย งานเขาดัง ยามากิเอาไว้คราวหน้ามาต้องจัดให้ได้ เดี๋ยวเราไปกินทาโกยากิคุณยายดีกว่านี่ไง ร้านคุณยายทาโกยากิ แต่คุณยายไม่อยู่แล้วหลานมาขายแทนเดี๋ยวซื้อทาโกยากิสักกินสักหน่อยทาโกยากิ8 ลูก250 เยน ราคาถูกมากมีปลาหมึกไหม ถ้าแถวย่านดัง8 ลูกไม่ได้ราคาเนี้ยเป็นพันเยนร้านคุณยายทาโกยากิแต่ขายโดยคุณหลานแล้วคุณยายยังอยู่ไหมไม่รู้นะ ไม่กล้าถามอ่ะกลัวสะเทือนใจ หนาวด้วย ระหว่างรอหลานประดิษฐ์ทาโกยากิเราก็เลยสั่งน้องไดกงโอเด้งมา กินร้อนๆก่อนรอก่อนนะครับ ชิ้นละ80 เยน น่ากินเชียวมาแล้วทาโกยากิ8 ลูก250 เยนเท่านั้นเองครับ น่ากินมากร้อนๆเลยเนี่ย กินในอากาศหนาวๆนี้นะ แต่ต้องเป่ากันนะหรือกินแบบลูกผู้ชายดี กินแบบลูกผู้ชายต้องไม่เป่าเดี๋ยวเรามากินทาโกยากิแบบลูกผู้ชายดีกว่าครับคือกินทั้งลูกแบบไม่เป่าครับ โอ้ยร้อนลองดู กินทั้งลูกนะครับ ทั้งลูก น่ากินควันฉุยแบบไม่เป่า ไม่เป่าไม่เป่าแล้วกินแบบลูกผู้ชาย โอ้โห สุดยอดกินแบบลูกผู้ชายมันเป็นอย่างนี้นี่เองควันออกปาก ว้าว อร่อย อีกลูกนึง นี่ครับ ร้อนๆเลยครับควันฉุยกินแบบลูกผู้ชายอีกลูกนึง อ๋อ อร่อย โอ้ยสิ โอ้ยสิ เดี๋ยวกินต่อก่อนนะครับโอเคอิ่มแล้วครับไปเดี๋ยวเราเดินกลับไปสถานีชินอิมามิยะดีกว่าระหว่างทางเดี๋ยวมีอะไรกินอีกเดี๋ยวอาจจะซัดอีกนะ กินให้สุดแล้วอยู่ที่โรงพยาบาล โอเค โอซาก้า station ใหญ่จุงเบยใหญ่อีกแล้ว ข้างล่างก็มีชานชาลาเต็มเลยครับ11ชานชาลาเดี๋ยวเราเดินเล่นที่สถานีนี้สักครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งแล้วเดี๋ยว เรานั่งรถไฟต่อไปสถานีชินโอซาก้าครับเอาฝากกระเป๋าไว้ที่นั่นครับแล้วเดี๋ยวดึกค่ำๆแล้วเรานั่งรถไฟเข้าโตเกียวกันครับ ใหญ่จุงเบย เขาสร้างได้ยังไงเนี่ย ใหญ่และยาวขนาดนี้ ชิงช้าสวรรค์สีแดงน่าเล่นจุงเบย จะใหญ่ไปไหนนะ มืออย่างเย็น เห็นคุณยายมาเที่ยวสถานีโอซาก้ากับคุณตาแม่ โรแมนติกจริงๆคนอย่างกระหนอน นั่นห้าง แกรนด์ฟรอนต์โอซาก้านี่ ไม่เคยไปเลย ยังมีอีกหลายชั้น อย่าเพิ่งท้อ ขึ้นไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็พัก หนาวดื๋ยโอซาก้านะมือเย็นหมดแล้วจะหนาวไปไหนโอซาก้าเนี่ย เย็นเย็นเป็นที่ให้คนมานั่งชิลๆครับมาตากลมเย็นๆดูวิวตึก อูเมดะสกายทาวเวอร์เดี๋ยว ฝั่งนู้นจะเป็นตึกอูเมดะสกายทาวเวอร์ซึ่งไม่เคยได้ไปขึ้นเลยมันหนาวนะหนาวมาก อย่ามีลมได้ไหม แสงแดดยามเย็น มองเห็นคนหัวปลิว โอเคครับก็คงเท่านี้นะครับสำหรับโอซาก้านะครับเดี๋ยวเรานั่งรถไฟไปสถานีชินโอซาก้าดีกว่าครับ เที่ยวแบบดูดีก็ประมาณนี้แหละเนาะเน้นกินเป็นหลักเสียดายไม่ได้กินตับลุงอยากกินตับลุงอ่ะ สถานีชินโอซาก้าครับเดี๋ยวเราเดินไปเอากระเป๋าที่ฝากไว้ในตู้ล็อกเกอร์ดีกว่าตอนนี้ก็เอากระเป๋าออกมาเรียบร้อยเลยครับน้องเหลืองของเราไปผจญภัยกันต่อ กับโตเกียวกันดีกว่าชินโอซาก้ายามเย็นครับ เดี๋ยวเรานั่งรถไฟเข้าชินโอคุโบะโตเกียวแล้วครับนี่รอรถไฟเที่ยว 17:48 อยู่นะครับชาลี518 17:48 โตเกียว ลาก่อนโอซาก้าไปแล้วนะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ โอซาก้า ที่แขวนเสื้อเป็นแบบซอฟต์โรด้วยครับไม่เสียงดัง รถใหม่ ของกินได้อย่างเยอะเลยครับ สบายมาก รุ่นนี้ เฉียบ doodee ชอบ ตอนนี้ถึงสถานีชินากาวะนะครับโตเกียวแล้วครับเดี๋ยวเราไปนั่งยามาโนเตะไลน์ ตอนนี้อากาศหนาวมากเลยครับโตเกียวทำไมมันหนาวขนาดนี้เนี่ย หนาวกว่าอยู่โอซาก้าเยอะเลยโอ้ เย็นอีกแล้ว มารีบไปดีกว่า สถานีชินโอคุโบครับย่านเกาหลี เกาหลีน้อยมาเราข้ามถนนกันดีกว่า โรงแรมเราอยู่ด้านนี้นะคิดว่า Google คงไม่หลอกเรา จะเกาหลีไปไหนเนี่ย รู้ว่าอยู่เกาหลี ไม่ได้อาหารเกาหลี โอ้หนาว โอ้เนื้อย่างฮาโดน ถึงแล้วโรงแรมเรมแบรนด์เคบินนะ ไปในลิฟต์ดีกว่าไม่ไหวแล้วหนาวเกิน ขึ้นมาก็จะเจอ reception ตรงนี้ครับล็อบบี้ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนนั่งสังสรรค์ชายหญิง นะคล้ายๆที่นาโกย่า วิวดีๆ เดี๋ยวเราลงไปหาอะไรกินข้างล่างดีกว่าครับ หิวมากยังไม่ได้กินอะไรเลย มันได้กินไปเยอะแล้วนี่หว่าเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวไปกินอีกก็ได้ นี่คือบรรยากาศชินโอคุโบะตอนเกือบ4 ทุ่มหรือ4 ทุ่มแล้วว่ะประมาณนั้นแหละ นะย่านเกาหลี ของญี่ปุ่นเขา กินอะไรดีอะพอ4 ทุ่มก็เหมือนจะปิดแล้วนะครับบางร้านแต่ร้านนี้เปิดอยู่โอ้ บอยแบนด์เกาหลีไม่ใช่เกาหลีชัด นึกว่ามาเดินเมียงดง อาหารเกาหลีเพียบ กินอะไรดีอะชินโอคุโบะก็จะประมาณนี้ครับเกาหลีซะส่วนใหญ่นะ ร้านส่วนใหญ่ก็จะปิดแล้วแหละเดี๋ยวเราไปข้างหน้าอีกนิดนึงดีกว่า ตอนนี้เดินกลับมาทางโรงแรมเหมือนเดิมแต่อีกฝั่งหนึ่งนี่คือโรงแรมของเรา ที่จะนอนคืนนี้ เรมเบรนเคบินนะครับ ชั้น2เป็นมีร้านปิ้งย่างเกาหลีด้วยร้านไก่ทอดเกาหลี ราคาก็ พอสมควรนะ นี่แหละ อาหารเกาหลีเยอะแยะเลย ในร้านก็ประมาณนี้ไม่ค่อยอินกับอาหารเกาหลีเท่าไหร่ครับเดี๋ยวเราไปกินอาหารญี่ปุ่น โยชิโนย่าข้าวหน้าเนื้อของเราดีกว่า ราคาประหยัด ถูกด้วยอร่อยด้วย กินง่ายด้วยโยชิโนย่าของเรา กลับมากินโยชิโนย่าไตรังที่โยชิโนย่าข้าวหน้าเนื้อของเราดีกว่าอุ้ยน้องนิโคน่ารักเชียว น้องนิโค กินข้าวหน้าเนื้อเลยเจ๊ กินอะไรดี มีเมนูสุกี้ด้วย แดดไปไหม ดูข้างในก่อน น่ากินทั้งนั้นเลย สั่งข้าวฮายาชิไรซ์ไปครับ ข้าวหน้าเนื้อกับซอสแบบฮายาชินะครับลองดูครับอิ่มแล้วครับ ไม่อิ่มหรอก แต่ไม่รู้จะกินอะไรแล้ว เดี๋ยวค่อยไปหาของในเซเว่นกินดีกว่า หมดแล้วครับ เดี๋ยวเราไปหาของในเซเว่นกินกันดีกว่า นะ เดี๋ยวขึ้นไปกินบนโรงแรมชั้น9ที่ชั้น8
ประเทศเลยรู้ว่าอยู่เกาหลีจริงๆเนี่ยโชคดีที่เรามีเอาชิโนย่านะ เลย พอรอดได้
แล้วจาก Family Mart โอเค เดี๋ยวขึ้นไปกินข้างบนโรงแรมกันดีกว่า ชั้น8นี่คือของที่ซื้อจาก Family Mart นะครับไอ้ไดครัว แฮมสดนั่นแหละนะ แฮมสด กินกับเบียร์ non alcohol all free 0% แอลกอฮอล์ กิน10กระป๋องก็ไม่เมา กินกันเลยดีกว่าครับ คนค่อนข้างเยอะ รีบกินรีบลงไปนอนดีกว่า ไม่ไหวแล้วง่วง จะ5 ทุ่มกว่าแล้ว แฮมสด กับเบียร์